เมือส me, me, ุงค่ามื่อสุงปอม่อปินองเขาไต่กาะเขากูกาะกูคนค่ะเมื่อในคาเตย้อนเอาลอกไล่โกลนอันใกล้ปอกทีโกลนก็ในในมันใกล้ปอกทีน่ะในในสองพันเช้าเนี่ยในปีสองพันเช้าเนี่ยมันมันกำกำถูกกำกำถูกมันใกล้ถูกใกล้ปอกทีน่ะโกลนก็เนี่ยย่อกาะลุงสลาก็ว่า ลุงฉะระไข่ปอกถี่มันชุดเจ้านั่นน่ะลาดในีายมันเอ็ดหนึ่งรูจ่องเตะลัดมันไรห้าลุางฉ่ายอนมันลุงฉ่ายอนมันน่ะมันว่าคากรมหูเปินเปปปเปเป่นเตปอกปอกคากรมบาดไดคาเตปอกคากรมหูคากรมหูโตคาคาเตปอกเปิ่นเตะปอกปอกคากรมหูคาเตปอกคากรมหู ก๋วยกะกวยกะนะก๋วยกะตั้งแต่คาเฮ็ดไหนเน่ใกล้ถูกหวยอ่อมันว่าจังนั้นลกอย่าไปอย่าไปยุม่มนักนักน,นานาว่าพอเฮ็ดแต่ถูกหวยเนีย่ยอย่าไปยุม่มก็คาก็าย้อนมันมันก็หลัดเนเ่ก็คาวา่าคาใครถูกหวยมันชูเจ้านั่นอ่ะกำกำถูกกำกำถูกมันวา่า แต่ไม่ไหนมีชาวปอกออกระหว่างตกปอกบองนะมันว่ะนาเฮิรนมันเนี่ยอย่าไปปันน้ำโฮในคขาวะนาเฮิรนมันเนี่ยอย่าไปปันน้ำโฮอันเฮาอยู่ใน้เมืองหลวงเนี่ยเฮาอยู่ใน้เมืองน้าเวียงเนี่ยนะกอกน้ำนั่นแหละปองหยดตึกตึกตึกเนี่ยเมื่อก่อนในมันยุ่มเปิ้ลว่ะเปิ้ลวะเพราะผุยเวทึก ตดกในฉากฉากการนั่มมันเห็ดนั้นวะเมื่อมันเห็ดนั้นเนมันถูกให้ปอกมันเป็นก้นเกือกทุดทีมันโทุกูปาดมังปาดในสองพันมังปาดก็หลายพันมันโทษมันถูกให้ปอกมันก็จามเฮ็ดด้วยจามเฮ็ดด้วยกูเมียวนะว่าอ่านมันเฮ็ดในมีชิบเมียวนะเมียวที่หนึ่ง กอกน้ำอ่ำปันโฮในมยวที่หนึ่งนะมิวที่สองมอวานกังขึ้นอย่าไปเจวไว้กินเย้าเอล่างจอมกำเหลวโคกตั้งศักอย่าไปเอาคำกันไว้ข้อที่สามตั้งหลังเฮือนมยวเลยมีน้ำเอาเป็ดซึงซงหมอกอันมีน้ำ ก็เอาแปดห่างอันเป็นน้ำก็เอาแปดโดนพักต้นเยอะเพรมันมีน้ำเมืองหนังพักกีนาะพักกีเมืองเกาะจะในเกาะเทยแปดตั้งหลังเฮิรนค่ะนะตั้งหลังเฮิร์นคอที่สี่ถังยุกยักษ์เพรมันแตกอย่าไปเก็บไว้ถังยุกยักษ์นั่นเฮิเจ้าอันเหมออันดีที่เขาแปดยุกยักษ์นั่น,อนพอเขาแปดแฉะเขาปีกจอม เพราะแปดเฉลี่ยครับพี่จอมข้อที่หานาลีอย่าเปไว้ตีอย่าเปไว้ซื้อพักดูเข้าพักดูออกนาลีในอันพักดูลงน,นะฮะนะโปอยู่เฮิร์น่องสามจันได้ไว้ายอไรอยู่ซื่อก็ย่ำชื่อก็ยำไปครับโปอยู่เฮิร์นจันเดียวเหมือนคาเตอันในก็แสงเออในี่ยวะพักดูลงแลตั้งนาลีอย่าไปซื้อกันอ่าข้อที่หก ตีนอนนั่นเนี่ยตีนนันเขาเนี่ยอย่ากให้คอนตีนนันอย่ากให้คอนหันอนอย่ากไปไว้ช่งเสียมิยวตีนตีนนันอย่ากไปไว้ช่งเสียมิยวอันนี้มันก็เป็นหลัดมันวะก้นอันหลัดมันเนีเป็นเขเข่ห่องกล่องนะครับวะกะดีเมืองห่องกล่องเนี่ยเป็นเ,เ,นม,นเ,นเนมืองต่อเมืองรองเปิ่นต่อรองกินนะครับวะเปิ่นเฮ็ดรองต่อรองร้อง ลองต่อรองตีเมืองของกองนั่นมันก็เอามาเจอเป็นลองโทษตีตีเมืองเฮาหน,น่ยในครับว่าล็อกไลายทูตีตีปอกเลยก็มันพัดวางกับข้าก็พัดว่าตีปอกกับขำพัดว่าก็าเฮ็ดไรเนี่ยมันใกล้ๆถูกในแะก่ถอมด้วยหากเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นชัางกองเป็นมันมันแตงเกล้ปอกน่ะมันในกล้ปลอกทีน่ะกัมกัมปอกกัมกัมปอกกัมเนีย่ยตีนอนนั่นน่ะตั้งโ h กโหนนก็อย่าไว้สังตีนตีนอนก็อย่าไว้สังห้ามันมดเฉิเก่งไว้หลีหลีโคไลนะเออคอติเจตเนี่ยโคไลเนี่ยอย่าเฮิร์อย่าเฮิร์มอสกอกแกกกอกแกนะโคไลอย่าเฮิร์มอสกอกแกกกอกแกเพราะโคไลก้อยโคไล,คไลจัดโคไลแตกเจ้านีก็อ่ำไรอืมถุกเตึกเก็บเงินได้สังทวงเงิงนได้สังอย่าปีไว้โหนอน เงินอย่าไปไว้เติมมอนโหอย่าไปไว้เติมมอนโ홉เงินอย่าไปไว้เติมมอนโ홉ข้อที่8ข้อที่เก้าเงินอย่าไปไว้เติมมอนโหข้อที่สิบเอาปลาสองตัวโควสุกสุกปลาสองตัวโควสุกสุกอันปลาในปลาสองตัวเข้าสองกรรมัมือผุกที่ได้ออกต่างมาือในอ่ำนั้นก็ต่าง ลาดว่าเตต่างสามบันพอลาดว่าเตต่างสามบันก็ต่างสามบันเตต่างปลาสองตัวโคสุกสุกปลาตัวเล็กก็เลยตัวใหญ่ก็เลยเย้าก็เข่าสองกำพราะหลาดว่าพอกขาปอกถี่นะขาเตเร่งสามบันในก็เตเร่งสามบันพออ่ำไรลัดก็เร่งวันเดียวก็เลยในเป็นในเป็นล็อกไล่ตีคนก็ในมีจังไหนคะ่ะอันนีนเป็น ยจำเสียเขยห้องกองเขาเจ้าในการกว่าตัวกล้องตีเมืองห้องกล่องกูอําใจจำปอกทีหนังเขาเพื่อกเย้าอย่าไปยุม่มอย่าไปยุม่มนะอย่าไปยุม่ยมก็ใครจ้ำก็จ้ำตัวฉะน,นั้นกูเป็นลองอุบไข่ในกันใกล้ค่ะเย้าก็ขาก็เอามาเฮ็ดจังไหนแหละขาใกล้ใกล้ตอร์ทีนะ ก้นขายปันคาชัมป์ปตองค่ะหลายก้อนหน้ยาย่อลองในเตะคากวะเออป้ากอบเกี่ยวจัตตารีหือ้อป้ากอบหลับรีหือ้ออ่ำนันก็ป้าขอบคาเฮ็ดจังไหนใจหฮือในก็คาอ่ำหุนังกเก่าคาเตะถุกคาโก่หุเปิ้นเตะถุกคาโก่หุจังไหนเก๋นะครับอ่ะเป็นก้ามอุบกันได้ค่ะเนาะเป็นก้ามอุบกันเก๋ช่างว่าใครเฮ็ดตัวไหนก็จ้ำเฮ็ดตัวเนาะมันเป็นก็ก็ในมัน ใกล้กเตือนะครนะใกลเตอน่ะ